สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม มาเจอกันในเกม Marvel Future Fight กันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาถึงคิวตัวละคร Odin สักทีนะ มารีวิว Odin กันให้ดูนะครับว่า Odin นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ น่าปั้นไหม คุ้มค่าหรือเปล่านะฮะ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะ Ability นะครับผม อันนี้ลด cooldown ของ Co-op Skill ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือทำให้ cooldown มันเร็วขึ้นนะนะแบบว่าทำให้ใช้ไอ้ skill เรียกเพื่อนเนี่ยได้เร็วขึ้นนะก็จะเป็นไอ้ที่สีม่วงๆอ่ะเออจะจะเรียกว่ายังไงดีวะน่าจะเข้าใจกันเนาะเอ่อถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะหาทางอธิบายเพิ่มเดี๋ยวแปะเป็นรูปเลยกันถ้าเกิดถ้าเกิดไม่เข้าใจนะเอ่อต่อมาครับอันนี้อะไร command นะอันนี้ energy projection นะครับ เพิ่มพลังโจมตีพลังงานนะครับ จะพูดว่าเวทมนต์งงแล้ว เพิ่มโจมตีพลังงาน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มาดูกันที่ของสวมใส่กันบ้างเพลงแม่งดังไปปะวะ โอเค อ่า ก็ตัวนี้จะเป็นโจมตีพลังงานเป็นหลักนะ ดูได้จากหน้าแรกเลยนะครับว่าว่าไอ้บรรทัดแรกเนี่ยจะเป็นโจมตีพลังงาน เพราะงั้นตัวนี้เป็นโจมตีพลังงานเป็นหลักนะครับ เพราะงั้นจะเน้นไปที่โจมตีพลังงานล้วนๆ ก็จะมี all attack หลุดมาบ้างนะครับ ก็เป็นปกตินะครับ จะเป็นอ่าโจมตีทั้งหมดนะครับ บรรทัดแรก บรรทัดที่สองนี่ความแรงในการติด critical ก็ถึงแม้บรรทัดแรกมันเขียนว่าโจมตีทั้งหมดนะครับ แต่หน้าแรกหน้าแรกจะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นสายอะไรกันแน่นะ เพราะงั้นดูหน้าแรกเป็นหลักนะครับ ว่าต้องอัพอะไร โอเค มาต่อกันนะครับ ก็ all defense ครับ แล้วก็เลือดนะฮะ ซึ่งผมเช็คดูจาก detail ตรงนี้แล้วเนี่ย มันค่า มันผิดกันปะวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูใส่ผิดหรือเปล่าอ่าทำไมป้องกันพลังงานแม่งสูงกว่ากายภาพหรอวะ รู้สึกตอนแรกจะไม่ใช่ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เราก็มาเปลี่ยนกันตรงนี้เลยแล้วกัน เหมือนเปลี่ยนกันเห็นๆนี่แหละนะครับ ก็บรรทัดแรกนะครับ จะใช้เป็นตามเลเวลนะฮะ เพราะว่ามันจะได้ผลสูงกว่า ส่วนบรรทัดอื่นๆเนี่ยจะใช้เป็น all defense ทั้งหมดนะฮะ แล้วทำไมมันได้ยากจังวะ เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย มึงกวนตีนกูแล้ว เออ อ่ะมาดูเช็คกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะ ทำไมมันเพิ่มขึ้นป่าวะ มันต้องเพิ่มขึ้นดิเออ ก็บรรทัดแรกนี่จะเอาไปอุดค่าที่ต่ำกว่านะครับงั้นก็ตามนี้นะฮะเพราะว่าดูจาก detail ตรงนี้แล้วมันป้องกันพลังงานเอ้ยป้องกันเออป้องกันพลังงานมันสูงกว่าก็เลยไปเพิ่มกายภาพนะครับ ต่อมาครับผม หลบหลีกครับเอามาทำไมวะแล้วก็ลดระยะเวลาการติดสถานะผิดปกตินะครับตัวตัว Odin เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจะชนะทางตัวที่ใส่สถานะให้นะครับแต่ว่ามัน แต่ยังยังยังแพ้หมออยู่ระดับหนึ่งเพราะว่า มี skill ป้องกันแค่สิบสองวินะครับ ต่อมาครับผม ความเร็ว อ่า skill cooldown นะครับเพิ่มเพิ่มความเร็วในการใช้ skill ได้อีกรอบหนึ่งนะแล้วก็โอกาสการติด critical ซึ่ง ผมดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย โอกาสติด cri กับความแรงในการติด cri เนี่ยมันอยู่บรรทัดที่สองหมดเลย ทำให้ค่าที่บวกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันต่ำมากนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่า ตัวละครเนี้ย ไม่น่าจะไปสาย critical นะครับ อันนี้คือผมความเห็นของผมนะผมรู้สึกว่าเพราะว่าการการจะไปสาย critical เนี่ยมันต้องดันทั้งสองค่า ต้องต้องไปดันทั้งโอกาสติด cri แล้วก็ความแรงในการติด critical เพราะงั้นผมก็เลยไปลง ไม่สนป้องกันแทนนะครับ ignore defense ก็คือเจาะเกราะนั่นแหละนะฮะ คิดว่าน่าจะ สาหัสน้อยกว่านะครับแล้วก็ได้ผลได้ดีกว่าอันนี้คือความคิดเห็นของผมนะเพราะที่ลองก็โอเคนะ เล่นแล้วก็โอเคครับ ส่วนเกียร์ตรงนี้ผมใช้ป้องกัน stun นะครับแล้วก็มีเด้งเลือด เพื่อความชัวร์นะครับบรรทัดสุดท้ายนี่ของแถมครับป้องกัน สถานะหวาดกลัวนะครับ อ่ะ ต่อมานะจ๊ะ skill นะครับผม จะมี skill passive tier tier สองเลยนะ all all god นะครับ immunity to cancel effect อันเนี้ย มันจะงงๆหน่อยนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่ามันช่วย ป้องกัน การลบสถานะ นะครับ เออมันป้องกันการลบสถานะก็คือคือ มันจะมี skill barrier เนี่ย skill barrier นะฮะ มันจะป้องกัน การโจมตีได้เป็นจำนวนฮิตตามที่เห็นนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะแล้วก็ บางครั้งเนี่ยมันจะโดน skill ลบ ได้นะครับคือ มันมันเป็น buff อ่ะมันลบ skill ได้แต่ว่า ไอ้ skill นี้เนี่ยมันป้องกันการโดนลบ buff อีกทีหนึ่ง นะครับ งงปะวะ <laughs> คือมันจะลบ buff ไม่ได้ มันจะเป็น buff อะไรก็ตามนะ มันจะลบลบทิ้งไม่ได้ อย่างเช่น skill ธานอสนะครับ ที่เป็น skill ต่อย จะทำให้ buff ทั้งหมดหายถูกไหม แต่ skill เนี้ยทำให้ธานอสลบ buff ทิ้งไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ บรรทัดที่สองนะครับ ก็จะมีเพิ่ม ความแรงในการใช้ skill ขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มีโบนัส damage สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโคตรแรงนะฮะตัวนี้ skill แรงมากบอกเลย ต่อมา King Slash นะครับ skill หนึ่งนะครับ ก็โจมตีพลังงานนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น damage พลังงานนะครับ แล้วเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง damage นะ skill สองครับ Odin Charge ก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโจมเอ่ออ่ะโจมตีพลังงานเป็น damage พลังงานนะครับ แต่เพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง ต่อมา skill สามครับผม Asgardian Barrier หรือบ้านบ้านบ้านเราจะเรียกว่า barrier นะ ก็ ป้องกัน ป้องกันโจมตีได้สามฮิตนะครับสามครั้ง ภายในระยะเวลาสองวิก็โอเคนะคือคือเพียงพอระดับหนึ่งที่จะสวนให้ศัตรูตายแล้วแหละ แล้วก็ โจมจะมีโจมตีพลังงาน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น damage พลังงานแล้วก็เพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง นะครับ skill นี้มัน มันไม่ได้ แรงอะไรนะเพราะว่ามันมันเน้นเป็น buff แล้วก็ใช้ใช้แล้วเนี่ย ทำให้ใส่ให้กับเพื่อนในทีมด้วยนะก็คือ all allies ตามที่เห็น ถ้าเกิดมันน่าจะเป็นในโหมด Rumble กดแล้วน่าเพื่อนน่าจะได้ครบกันทุกคนนะครับ ต่อมาครับ Odin's Decree อ่านว่าอะไรวะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ Odin's Decree นะครับ ลด พลังโจมเอ่อลด damage ที่ได้รับเนี่ยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมา skill สี่ครับ Odin's Wrath นะครับ โจมตีพลังงาน หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น damage พลังงานและเพิ่มอีก หกร้อยหนึ่ง damage <coughs> ขออภัยครับ เอาติดคออีกแล้วเดี๋ยวกินน้ำแบบ skill ห้านะครับ Odin's Force นะครับ อืม ทำให้ติดตรึงด้วยนะ ติดตรึงสองวินะครับ แล้วก็ จะเป็นอมตะนะครับสามวิ <coughs> Immune to all damage เอออมตะสามวินะครับ แล้วก็ ใช้โจมตีพลังงานนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น damage พลังงานและเพิ่มอีกสามร้อยหนึ่ง damage เออที่จริง จะทำคลิปอธิบายเรื่องสถานะนี่หว่า ลืมไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวทำแน่นอนนะครับ ต่อมา skill lead นะครับ Asgardian Wisdom นะครับ จะทำให้ ลบ debuff ทิ้งนะครับ เมื่อโดน debuff เนี่ยจะลบ debuff ทิ้ง ในระยะเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ ก็ถ้า อันนี้มันจะ skill มันจะเหมือนกับ Wasp tier สอง แต่ว่า Wasp เนี่ยจะอยู่ได้ ยี่สิบ วิ ก็คือคนละเรื่องเลย คนละคนละ tier แล้ว Odin เนี่ยอยู่ได้แค่ สิบสอง นะครับ แป๊บเดียวหมดแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มสถานะอะไรวะ resistant all resistant นี่คืออะไร เพิ่มป้องกันเหรอ ป้องกันธาตุปะอันนี้มันก็ไม่อธิบายเพิ่มว่ะ อันนี้อันนี้ไม่มั่นใจนะถ้าเกิดใครใครทราบนี่ช่วยคอมเมนต์บอกอีกทีนะแล้วเดี๋ยวผมจะปักหมุดคอมเมนต์ให้นะ ก็แต่ตามที่เข้าใจนะ ปกติแล้วคำว่า resistance ในภาษาอังกฤษเนี่ย ในเกมเนี่ยเขาจะใช้กับพวกป้องกันธาตุนะครับ เดาว่าป้องกันธาตุเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าอย่างนั้นนะ เป็นสิบสองระยะเวลาตุบแรกระยะเวลาสิบสองวิทำไมลิ้นพันกันล่ะอ่ะมาดูที่ skill กันนะครับ <coughs> เปิด เอ ไอ on ตีก็เลย ปากแล้วก็มาดูกันว่า skill ไหนเป็น skill iframe บ้างนะครับ เริ่มที่ skill หนึ่งครับผม ไม่ใช่นะครับ แต่ว่า skill นี้โคตรแรง แค่นี้ก็แรงแล้วครับ ซัดเป็นคลื่นแล้วหลายฮิตด้วย ก็คือมันจะเป็นแบบถ้าเกิดยืนอยู่ในคลื่นก็จะโดนไปเรื่อยๆนะ ต่อมา skill สองครับ นี่ skill นี้ iframe นะครับ เห็นว่าไม่โดน ไม่โดนตีนะ ต่อมา skill สามครับผม ก็ iframe นะฮะ อืม ใช่ปะวะ เออ iframe แป๊บหนึ่งนะครับ iframe แป๊บเดียว แต่ว่าความสามารถหลักๆคือป้องกันการโจมตีแล้วก็ buff อื่นๆได้นะครับ ก็คือเน้นเน้นป้องกันนั่นแหละ ใช้ barrier เนี่ยก็ส่วนมากก็จะมากด skill นี้ก่อน แล้วก็เข้าไปบวก ปึ้ง แล้วก็ยัดเลยครับ อะไรอย่างนี้ ต่อมา skill สี่นะครับผม นี่ จะเหมือน skill หนึ่งแต่ว่าฟันสองที ก็ความแรงก็คูณสองนะครับ <laughs> skill นี้ถือว่าเป็น skill ที่แรงแรงโคตรๆ skill หนึ่งแล้ว skill สี่แต่ไม่ไม่ใช่ iframe ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ iframe นะ ต่อมา skill ห้าครับผม skill ห้าไม่ใช่ iframe แต่เป็นอมตะนะครับ ระหว่างที่ใช้ ไอระหว่างที่ตอนชาร์จเนี่ยไม่ใช่ iframe นะแต่ตอนที่กระโดดขึ้นเนี่ยรู้สึกจะเป็น iframe แล้ว แต่เอาง่ายๆ คือใช้ skill นี้ไม่ต้องกลัวโดนตีนะ เพราะว่ามัน เอ้ยแต่ว่าโดน stun สวนได้นะ ใช่ป่าวะโดนเบรกสวนได้นะครับไอ skill ห้าเนี่ย เออโดนเบรกสวนได้นะครับ เคยโดนอยู่ เพราะงั้นก็ใช้งานระวัง อาจจะไป ถ้าเอาชัวร์ก็ไปใส่กันกัน guard break ก็ได้นะครับเพราะผมเคยเคยเล่นแล้วโดนเบรกสวนจริงนะ ก็อย่างที่เห็นครับ คือพอชาร์จปุ๊บ พอฟันลงเนี่ยจะมี damage ต่อเนื่องต่อนะ ก็คือโคตรแรงนั่นแหละ ส่วนมากก็จะขึ้น skill ห้าไปก่อนเลยครับ ปึ้งนะแล้วก็คอยยัด skill อื่นตามนะครับ ก็แล้วแต่นะคือไอ Odin เนี่ยไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเยอะนะครับ จากเท่าที่ลองเล่นแล้วเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะเลยเพราะว่าเป็นตัวที่โหดชิบหาย จะเล่นยังไงก็โหดนะครับ อ่ะแล้วก็ ต่อมาตามสไตล์นะครับขอเป็นด่านสิบเอ็ดแปดแล้วกันนะครับผม อาร์ม อาร์ม <laughs> Odin อยู่ไหน Odin อยู่ไหน Odin อยู่ไหนอยู่ไหมรู้ เพลงอะไรวะเกิดไม่ทัน อ้าวเชี่ย Odin หาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูผิดป่ะ กูดูผิดป่ะ <laughs> ดูผิดบรรทัดหรือเปล่า เออเอ้า ไหนอะ ไหนวะ มันเปลี่ยนเหรอมันเปลี่ยนเหมือนมันเปลี่ยนลำดับตัวละครนะ ผมก็เลยงงๆนะครับ อ่ะปึ้ง โอ Odin คือไหวอยู่แล้วอะไม่ต้องไม่ต้องพูดเลย ไหวอยู่แล้ว แต่แต่ถ้าเกิดไปด่านสิบสองแปดนี่ก็ไม่แน่นะ อันนั้นน่าจะต้องเล่นมือนะ เปิดเปิดเอ่อเปิด auto นี่ไม่น่ารอดนะฮะ อันนั้นคือคือด่านสิบสองแปดนี่ยกให้เขาเถอะคือแบบ จะเอาตัวไหนมาก็ก็ควรจะออกเอ่อควรจะบังคับมือไม่ใช่ควรจะ auto ควรจะบังคับมือ ขนาดบังคับมือยังใช้เวลากินไปเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะเล่นผ่าน เป็นด่านที่บ้ามากนะบ้าบินมาก ตอนนั้นผ่านได้ก็เพราะหมอแปลกครับตัวเดียวนะ บางคนก็ไม่ได้ใช้หมอแปลกผ่านแต่ก็จะเหนื่อยนะครับไปใช้เอ่อ ชารอนนะครับ ชารอนโรเจอร์กัปตันอเมริกาตัวผู้หญิงนะ แต่ก็จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยผ่านได้แต่เหนื่อยหน่อยนะครับ เอาจริงๆเล่นเล่นหมอก็เหนื่อย ใช้หมอก็ยังเหนื่อยนะเพราะว่าแม่ง มันเลือดแม่งแบบหลักล้านอ่ะกว่าจะตีร่วงอ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดพลาดนิดเดียวก็อาจจะร่วงเองด้วยนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเลือดหายแล้วเฮ้ย <laughs> ชิบหายแล้ว ไหวปะวะ เอ้ย Odin เลยนะเว้ย นี่ บ้าไปแล้ว มันต้องไหวดิ Odin เลยนะเว้ย แต่ damage นี่มันมันมันเบากว่าที่คิดวะ หรือว่าไอ้ตัวนี้มันถึก แต่ตอนไปเล่นโหมดอื่นเนี่ยเห็นชัดเลยว่าฟัดไปนี่เลือดลดเป็นน้ำเลย แล้วก็ลองไปดูย้อนหลังก็ได้เพราะใช้ Odin ซัดธานอสครับแป๊บเดียวหายไปครึ่งหลอด Odin นี่ เป็นตัวดึงที่ damage แรงโคตรๆนะครับ อ่ะต่อมาครับผม เดี๋ยวเอาลง อันนี้ให้ดูแล้วกัน Extreme Mode ครับ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ เอ้ย อยู่ดิ อยู่ดิ แล้วก็อันนี้อะไรนะ remove all debuff ของวันนี้มันโดนอะไรวะ มันมี debuff อะไรปะ มัน ดูได้ไหมเนี่ย ไอเราก็จำไม่ได้ไง คือจำไม่ได้ไง เอาเป็นว่า เราเป็นเน้น damage ดีกว่าเนาะ นี่กูคุยกับใคร <laughs> นี่กูเริ่มติดเอกไปแล้วเนี่ย Heartrocker เออ แต่ไม่เป็นไรปกติก็คุยกับตัวเองเนี่ย คุยคนเดียวก็ได้นะเนี่ยความสามารถพิเศษ กูใกล้บ้าแล้ว อ่ะมา มา skill ห้าเลยครับ ก็ตัดไปรัวๆ ลบ นี่มันเป็นเออแล้วแล้ว skill มันเป็นระยะไกลด้วยนะไอ้ skill หนึ่งกับ skill สี่ ฟันแล้วก็วิ่งหนีได้ <laughs> คือแบบโหแม่เจ้า แต่ skill ห้านี่ต้องระยะประชิดนะ เพราะว่าต้องชาร์จ ชาร์จก่อนนะ นี่เนี่ย มันหลอยได้อะ skill สี่กับหนึ่งสี่กับหนึ่งนี่หลอยได้นะ เอาไว้หลอยได้ นี่นี่นี่ซัดรัวๆนี่ โอ้โอ้ ปุ่ม ระยะโคตรไกล นี่เนี่ย แต่ว่าเออก็ยังไม่เท่าหมอแปลกนะรู้สึก มัน ก็ยังยาก แต่ก็ยังง่ายอ่ะงงวะ <laughs> ยังยากอยู่ก็ยังง่าย ยังผมรู้สึกว่าเล่นโหมดเนี้ยถ้าถ้าเป็นโหมดนี้นะจะเล่นได้ง่ายกว่าธานอสครับ ธานอสนี่ skill iframe มันค่อนข้างจะจำกัดนะแต่ Odin นี่ได้เรื่อยๆมันมี barrier ช่วยด้วยแหละนะครับ แล้วก็มี iframe มี iframe มีอมตะ ก็เลยค่อนข้างจะ แล้วก็สบายตรงที่ skill มันแบบเป็นระยะไกลมันไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลก ซัดไปแล้วก็วิ่งรัวๆแต่ตัวตัวมันเดินช้านะ Odin เนี่ยตัวมันเดินช้ามาก จะเห็นเลยว่า ตะกุกตะกักในการเดิน ตัดปังปัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมจะตาย ทำไมจะตาย ขอเด้งเลือดหน่อยกรูดกรูดมึงทำงานหน่อยกรูด เนี่ยอันนี้แต่ระยะค่อนข้างประชิดใช้ก็ต้องระวังนะครับโดนโดนสวนมาก็หน้าหงายนะ หมายถึงว่าโดนโดนเบรกแล้วก็มันก็จะหยุดชะงักไป เฮ้ย นี่นี่ ก็ชิวชิว ชิวชิวมาก แต่ก็ต้องระวังอุกกาบาต เนี่ยลอยเอาวิ่งลอยเอา เอาเอาเอา skill ห้าใช้ได้ก็ใช้มันทิ้งเงิน ทิ้ง damage ไว้ได้ เออนี่ ปึ๊บ ปาก ทิ้ง damage ไว้ได้ โอ้ มันดูดเข้ามาด้วยนะไอ้ skill ห้า นี่ลอยลอย สายลอยโอ้ จะขึ้นเฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงไหมจะถึงไหมถึงดิอ้าว เฮ้ยถึงอยู่ <laughs> เกือบไม่ถึงแล้ว เฮ้ยลืมพูดถึงไอ้นี่ ไอ เอส โอ เออเฮ้ยเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดลืมแล้ว ปกติลืมแล้วลืมยาวเลยนะเนี่ย ไอ เอส โอ นะครับพอดีสุ่มมาได้ด้วยแล้วก็น่าจะเป็นเซตที่ เข้าท่ากับ Odin ที่สุดแล้วเพราะเน้น damage รัวๆนะตัวนี้ Overdrive ครับ Overdrive เลยนะ ถ้าเป็นไปได้นะหรือจะเอาดามถ้าเกิดสุ่มได้อย่างอื่นก็ใช้ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปถ้าเกิดไม่มีงบนะก็ไม่ต้องรีบนะครับ ไปใช้เป็นไอความโกรธของฮักก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันหรือ ถ้าเกิดจนปัญญาในการสุ่มจริงๆแล้วได้ฮอกอายก็ก็ยวนยวนนะครับยวนยวน <laughs> ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ดีสุดคือ Overdrive นะครับดีสุดดีสุด Overdrive อันนี้ confirm เนี่ย โอเคก็ จบกันไปสำหรับรีวิว ตัวละครตัวนี้นะครับ Odin นะครับตัวต่อไปพยายามปั้นดอมามูนะครับผมเพราะงั้นตัวอื่นนี่ผมจะหยุดไว้ก่อน <laughs> ตอนนี้ดอมามูเพิ่งขึ้นสองดาวนะก็ น่าจะอีก เดือนหนึ่งเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ จะพยายามปั้นให้เร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ